สวัสดีวันจันทร์นะคะทุกคน วันนี้ก็จะพามาตักเพชรอีกแล้วค่ะ เพชรที่จะมาตักวันนี้จะเป็นรูปดาวสีม่วงนะคะคลิปที่แล้วที่พาทุกคนไปตักเพชรรูปกระต่ายอะค่ะ
คลิป
ประมาณ ยี่สิบสาม รอบกว่ากระต่ายจะตกลงมานี้พิงก็เลยขอแก้ตัวนะคะ
คลิป
คลิปนี้จะตักให้ได้เร็วมากที่สุดนะคะ ทุกคนมาช่วยกันทายนะคะ ว่าพิงจะได้น้องดาวอันเนี้ยกลับบ้านภายในกี่ตัก ทุกคนรอดูช็อตนี้ดีๆนะคะ เดี๋ยวดูนะ นี่ทุกคนเห็นไหมแค่แป๊บเดียวน้องก็ร่วงลงมาที่ไม้กระดานอันแรกแล้วค่ะวันนี้นะคะเราต้องได้น้องดาวสีม่วงกลับบ้านภายในไม่กี่ตักแน่ๆเลยค่ะ
วัน
อาจจะต้องใช้เงินไม่เยอะเมื่อวานที่ลงคลิปตักเพชรรูปกระต่ายอะค่ะ
เมื่อ
ก็มีคนสงสัยนะคะว่าพิงเอาเพชรไปทำอะไรพิงต้องขอเท้าความไปไกลเลยค่ะ
พิ
เริ่มต้นที่ตักเพชรเพราะว่าอยากจะสะสมเฉยๆค่ะ แต่หลังจากตักเพชรไปเรื่อยๆแล้วเพชรเริ่มเยอะค่ะ พิงก็เริ่มเอาเพชรมารองฐานปากกา
สงสัยกันละสิว่าลองฐานปากกาทำยังไง ถ้าสงสัยดูได้ใน playlist เลยนะคะ
ใน playlist ที่พิงทำไว้ในช่องทาง TikTok อะค่ะ จะมีรีวิวการตักเพชรเยอะมากๆเลย ก็จะมีตั้งแต่พาไปตักเพชรที่ไหน
ก็
ตักยังไง วิธีการเล่นเล่นยังไง แลกเหรียญยังไงนะคะ มีหมดเลยนะอย่าลืมเลื่อนดูใน
นะ
playlist นะคะ ตอนนี้พิงก็ตักถึงรอบที่เก้าแล้วค่ะ แล้วน้องก็ตกลงไปเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ได้น้องดาวสีม่วงมาสักทีนะคะ
และ
พิงมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเป็นคนละสีวันนี้ตักเพชรไปเก้ารอบค่ะ
วัน
หมดเงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาท